ตัวละครเต็มไปหมดเลยเกมนี้เลยมีชีวิตชีวามาก ดูนี่ดิฮะ นี่คือคลอสกับเบนจี้ ก่อนที่จะเข้าโรงละครสัตว์ของพวกเขาได้เนี่ย ต้องให้เบนจี้ดมผมก่อนว่าผมอันตรายไหม
Benji? Brain juice smells like piss and iron.
แน่นอนว่าจากการต่อสู้เนี่ยตัวละครผมเปื้อนเลือดเต็มไปหมด เบนจี้เลยได้กลิ่น คลอสก็เลยไม่ให้เข้า ก็เลยเลือกหลอกเขาไปว่าผมเองก็ถูกจ้างมาแสดงที่นี่เหมือนกัน
Welcome to the circus. A motley crew of misfits and morons. <laughs> We're happy to have you.
แจ๋วเลยได้เข้าฟรีเลย เลยได้ไปเจอกับตัวละครมากมาย เริ่มจากซาร่า เป็นมัมมี่ที่กำลังถูกผ้าพันปากไว้อยู่ ก็เลยไม่เข้าใจว่าเขากำลังพยายามบอกว่าอะไร วิธีการคุยกับตัวละครตัวนี้ก็เจ๋งดี จะต้องใช้พลังในการอ่านความคิด ถึงจะเข้าใจว่าเขากำลังพยายามขายสีทาหน้าของเขาอยู่ อย่างนี้นี่เอง
Does this arsehole not understand common? Do you want to buy face paint?
หลังจากที่เล่นสีกับเพื่อน companion เสร็จแล้วก็ไปบูธอื่นต่อ นี่อาคาบี้ตัวแสบเลยตัวนี้ เขาชวนผมไปหมุนจับฉลาก แต่หมุนไปหมุนมาก็ได้แต่ขยะทุกตา ชนะได้เห็นจีนี่ตัวนี้มันโกงเราอยู่แน่ แล้วก็จับได้จริงด้วยว่าเขากำลังใช้พลังของแหวนในการควบคุมอยู่ ไปเอาคืนกันดีกว่า ขโมยแหวนนี้มาแล้วก็มาหมุนอีกรอบหนึ่ง
Win the jackpot this time. I am sure of it. Impossible.
บูมแจ็คพอตอาคาบี้ไม่พอใจที่ผมจับได้ว่าเขาโกงเขาก็เลยส่งผมไปอีกมิติหนึ่งเลย
Muley cart.
โอ้เกือบลืมไปนะฮะว่าเรากำลังเล่น Baldur's Gate 3 อยู่ เป็นเกมที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์นี่แหละเกมเจ๋งจริงหนีไดโนเสาร์มาได้ไปเจอทางออกก็ไปโผล่ที่ห้องน้ำไปเล่นเพลงกับพวก bard ที่กำลังแสดงอยู่ก็ได้ แต่เขาไม่ชอบหน้าผมแฮะ เพราะตอนทางเข้าเนี่ยผมได้หลอกเขาไปว่าผมมาแสดงที่นี่ เพราะเกมนี้ตอบสนองผู้เล่นได้แบบเต็มที่ จากตัวเลือกนั้นเนี่ยสองคนนี้ก็เลยดันไปคิดว่าผมจะมาแย่งงานเขา
You will never be half the bard Miss Silvertongue is. Do you hear me?
Another bard? Did Lucretius hire you? Stay out of my way, talentless half-wit.
โอ้ เดินขึ้นไปอีกหน่อยไปเจอกับโบนี่ โบนี่บอกว่าเขารับจ้างทำรูปปั้นของตัวละคร โดยที่เงินที่ได้มาเขาจะเอาไปช่วยพาแฟนเขาไปเที่ยววันหยุด
Stony and Bony Creations.
ลองไปคุยกับแฟนของเขาดู สโตนี่ ดูเหมือนว่าเขาจะพูดไม่ได้ ผมก็ไปสั่งรูปปั้นมา
Tremendous! Stony, darling, let us put this towards our getaway in the Moonshae Isles.
เขาก็เอาไปส่งที่แคมป์แล้วดูนี่สิครับอย่างเจ๋ง พอปเปอร์มังกรจิ๋วที่ไปเก็บของจากคนตายมาขายต่อ
I has lots of stuffs just for you.
พวก skeleton ที่กำลังซ้อมการแสดงกันอยู่
Grapevine, then pivot step.
เอลฟ์ที่กำลังโชว์การพ่นไฟ เสือที่ขู่ว่าเขากำลังจะออกมาฆ่าทุกคน ผมเลยต้องพังล็อกปิดกรงไปเลย
Coward!
ไดโนเสาร์ที่หิวมากเขาก็เลยอยากกินผม
Stomach screams. Press your flesh through.
จนถึงจุดเด่นของโรงละครสัตว์เลยการแสดงของตัวตลก
Because with him, anything is plausible. Way!
Ooh, no. Sorry, Dribbles.
My heart!
หลังจากที่ตอบมุกเขาไปบ้าง เขาก็มาชวนผมไปบนเวที ผมก็มีอยู่หลายตัวเลือกว่าจะปฏิเสธจะขึ้นไปหรือว่าจะถามเขาว่าจะทำอะไรแต่แน่นอนผมเลือกที่จะส่งอัสเตเรียนไปแทน
What? No. Don't you dare. This isn't funny.
No! Up, up!
แน่นอนว่าอัสเตเรียนไม่อยากขึ้นไป แต่ผมก็ดันให้เขาไปจนได้
<laughs> Of course! What fun! I'm going to fucking kill you.
<laughs> ผมก็สงสัยว่าการแสดงจะเป็นยังไง แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้
As special as can be. Praise the absolute.
กลายเป็นพวกตัวร้ายที่มีชื่อว่า Doppelganger เป็นพวกที่สามารถกลายร่างมาหลอกคนอื่นได้ เมื่อพวกเขาถูกโจมตีถึงจะเห็นตัวตนที่แท้จริง หลังจากที่จัดการกับพวกเขาเสร็จแล้วเนี่ย ผมลองไปปล่อยไดโนเสาร์เพื่อความสนุกดู แต่เขาไม่ยอมหนีออกมา บอกว่าจริงๆแล้วเขารักที่นี่ แต่ว่าสาเหตุที่เขาโมโหหิวในตอนแรกเนี่ย เพราะว่าพวก Doppelganger ที่ปลอมตัวมาไม่เคยให้อาหารเขาเลย
The circus is my family. Thank you for calming me before I hurt my family.
แล้วไปอีกบูธหนึ่งเป็นของ Druid ที่ชวนผมกับ Shadowheart ไปเล่นเกมตอบคำถาม ว่าพวกเราเป็นคู่ที่เหมาะสมไหม เปิดตามาไปโผล่อีกที่หนึ่ง แล้วก็มาเล่นตอบคำถามกับ Shadowheart เพราะว่าเธอเป็น Companion ที่ผมเลือก Romance
You didn't do abysmally, I suppose.
แต่ก็เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วนี่คือออรินเป็นหนึ่งในตัวร้ายของเกมที่สามารถกลายร่างได้
Have you come begging, sniffing for our stones?
พอได้รู้ว่าจะมีตัวร้ายหลายตัวที่ปลอมตัวอยู่ การไปเจอตัวละครใหม่ๆในเกมนี้ก็น่าสนใจมากขึ้นเยอะเลย ทำให้ผมเนี่ยต้องคอยสงสัยว่านี่เป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมที่เรากำลังคุยด้วยอยู่
And he says that if I move enough stock, I might even get to have a go on the anvil.
แต่ก็แน่นอนว่าจะมีตัวละครเจ๋งๆอีกเยอะเลย นอกจากในโรงละครสัตว์แล้ว อย่างเช่นตัวละครนี้ที่เป็นแม่ค้าคนโปรดของผมในเกมเลย
Want more? Want less? Wanna sell? Wanna buy? You know where I am. Bye!
แล้วก็ไปคุยกับบอสของเธอ ที่บอกผมว่าเขาจะสร้างอาวุธโดยเฉพาะให้ ก็เลยต้องการข้อมูลเกี่ยวกับผมเยอะ
Tell me, how do you like to kill?
เขาก็ถามไปถามมาว่าชอบอาวุธแนวไหน แต่คำถามก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
Still rolling in the muck, I see.
อีกแล้วเพิ่งจะไปเจอกันมาเมื่อกี้ออรินก็ปลอมตัวกลับมาอีกรอบหนึ่งส่วนนี้คือช้างบินได้ที่เป็นนักสืบที่มีชื่อว่าวาเลเรีย
Enough, Yanis. Case closed, Sister Yanis.
เขาเนี่ยได้คนร้ายผิดไปเพราะว่าจะรีบปิดคดีไปดื่มที่บาร์ต่อผมก็เลยต้องไปออกตามหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้เขาดูว่าเขาคิดผิด
Huzzah to Valeria!
แล้วแน่นอนที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยกิจกรรมแล้วก็ตัวละครอีกเยอะเลย
My. I can tell you are a special one from a single glance.
Should I be jealous?
ถ้าเคยเล่น The Witcher 3 ก็จะรู้กันดี พวกเขาก็มีข่าวมาบอกผมด้วยว่าราฟาเอลปีศาจจากวิดีโอที่แล้วที่เขาอยากทำสัญญากับผมเนี่ยมีข้อเสนอใหม่มาให้ผมก็เลยจะไปเจอเขา โอ้ยพี่ทอง
Your parasite stirs, and you go.
What's wrong, Jara?
Agony. The change has come. Pustules boiling beneath your skin, your bones twisting, your flesh rupturing. And suddenly, silence.
What's happening?
งานเข้า ห้องนี่แหละราฟาเอล The Devil คนเดิม
Not to my door. Not yet. But to the final reckoning.
แน่นอนว่าเหมือนเดิมเลยผมไม่อยากทำสัญญากับปีศาจแต่คราวนี้ก็มี Devil มากกว่าราฟาเอลที่อยากจะทำสัญญาด้วยมาทั้งแก๊ง
Will Ravengard.
แต่ละข้อเสนอหรือสัญญาของพวก Devil เนี่ยแต่ละตัวเลือกนี่รู้สึกว่าสำคัญแล้วก็เปลี่ยนเนื้อเรื่องได้เลยทุกตัวเลือกน่าสนใจหมดผมนี่ต้องนั่งคิดยาวเลยว่าจะให้เนื้อเรื่องเราออกมาเป็นแบบไหนดี
I'm supplying Will with every scrap of his infernal power. I've paid my dues many times over.
และแน่นอนทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าจะไม่สามารถเรียกเกมนี้นะว่าเกมดีได้ถ้าไม่มีนกพิราบที่สามารถคุยแบบผู้บัญชาการได้
I am Commander Lightfeather, leader of the finest aerial communication regiment this side of the Triumphar.
โอ้ไม่โอ้ไม่
I'm sorry! I can't do it! I'm just too excited to talk to you!
นาเบอร์เป็นตัวละครที่ถูกดีไซน์มาให้น่ารำคาญที่สุดในเกม
Roar! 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 Are you scared? Did you wet your pants? Did you? Did you?
แต่ผมเนี่ยชอบตัวละครนี้มากเลยเพราะว่านักพากย์ที่ให้เสียงตัวละครนี้ก็คือ CohhCarnage เป็นสตรีมเมอร์
Awful. You like me?
Oh, happy day!
นาเบอร์ทำให้ผมนึกถึงตัวเองตอนที่ไปสร้างตัวละครอยู่เลย เพราะเขาเนี่ยอยากจะเป็นนักผจญภัย แต่ว่าดันไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นคลาสอะไรดี
My name's Narber, adventurer to be, soon to be the best adventurer anyone's ever seen.
เขาก็เลยมาปรึกษาผมว่าเขาอาจจะเป็น Warlock ผมเลยบอกเขาไปว่าถ้าอยากเป็นคลาส Warlock เนี่ยจะต้องเอาวิญญาณไปแลก
My soul? I have to give up my soul to become a warlock?
อยากจะเป็นคลาส Monk
I'm gonna be the best monk there ever was!
แต่ว่าอยู่แบบเงียบๆทำสมาธิไม่ได้ เพราะเขาต้องการที่จะคุยกับเราตลอดเวลา
I can't do it. I have too much to say. You were right. I can't be a monk. I just want to talk. Talking's great. See, you can say
นาเบอร์มีอะไรให้คุยด้วยเยอะมาก อยากจะไปเป็นคลาสพ่อมด ผมเลยถามว่าเขาใช้ spell เป็นไหม
Wizard? W-I-Z.
แน่นอนนาเบอร์เข้าใจผิด คิดว่าผมหมายถึง spell ที่แปลว่าสะกด
Wizard.
เป็น fighter
Fist, silly. I'm trying something out.
และแน่นอนนาเบอร์อยากเป็นหมา
Aha! You fell for it! I'm pretending to be a dog. Everyone likes dogs.
แถวเมืองของเกมนี้นอกจากจะเต็มไปด้วย quest เต็มไปด้วยตัวละคร ก็แน่นอนว่าจะเต็มไปด้วยร้านค้า ใครที่ชอบเล่นแบบขโมยของนี่คือสวรรค์เลย ตัวละครของผมเนี่ยเป็นคลาส Bard ก็เลยสามารถเล่นเพลงคอยดึงดูดคนให้มาดูผมได้ พอสมาธิของพวก NPC อยู่ที่ตัวผมเนี่ย ก็จะใช้โอกาสนี้ในการให้ Companion ผม Astarion คลาสของเขาก็คือ Rogue ก็เลยเก่งเรื่องล้วงกระเป๋า เป็น combo ที่ผมใช้ในการขโมยของไปเยอะเลย แต่ต้องระวังเวลาที่เขาจับได้ด้วย เพราะถ้าพ่อค้าแม่ค้าในเกมนี้จับได้ วิ่งเร็วกว่า The Flash ไปฟ้องการ์ด Yoink Yoink เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> กระพริบตาทีเดียวหาย
Boo! Bet you didn't even see me coming. I can feel the power deep within me. Oh, it's coming up. It's coming up. Oh, oops. <laughs> Just ingestion. <laughs>